เขาก็ว่าเออได้จ้าเพราะว่าครัวเขามีเขาก็แค่บอกไว้ครัวเขาไปที่ของมัน
วันคือเข้าได้9 โมงถึง 11 โมงมันแทบจะเนี่ยอย่างมาได้อะแต่พอเริ่มมีคนเข้ามา
ลักหัวเฮานะกะ
แม่นครับมันผิดปกติวิสัยอะ
ก็อยากให้เฮาแบบว่า
มาเอาของไปอะ
มี มันต้องมีเหมือนร้านปูนนะคะ ก็คือมีตรงนี้มีโต๊ะสแตนเลสมีเตาแก๊สสองหัวแล้วก็
ของแล้วเพิ่งรู้เพิ่มหม้อหุงข้าวสามใบก็ไปหมดเลย
หม้อหุงข้าวด้วย เส้นเนี้ยค่ะ ร้านไหนที่มีครัวอยู่เขาจะมาเอาไป แต่ถ้าแบบมีก็คือลงเรื่องนี้เลย ลูกค้าจะต้องมี โต๊ะสแตนเลสแบบนี้นะเตรียมไว้วางครัวแล้วก็เตรียมอาหาร แล้วก็มีซิงค์น้ำมีเตาแก๊สสองหัว อันนี้หายหมดเลยตอนแรกเขาไปถามห้างว่าห้างมาถอดออกหรือเปล่าห้างบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่ได้ถอด มาแบ่งให้คนอื่นเช่าค่ะ อันนี้ตู้ไม้แบบอะไรตู้โชว์ของ
ว่าแต่ที่ช่วย
อันนี้ค่ะอันนี้ด้านในอันช้อนส้อมตะเกียบ หลายอย่าง
โอ้โห หายไปทั้งพันใบ
พันใบค่ะ
นี่ไม่ใช่ลักละมันของว่าปล้น
เนี่ยไป ถอดจ้างอ่ะถอดไปทั้งหมดเลยถอดไปทั้งยวงเลย แก้ว tower นี่มันจะมีส่วนของบริษัทมาเก็บไป แต่ว่าแก้วเนี่ย มันแก้วที่เราซื้อมาก็เหลือไว้กับกล่องเออ เขาก็มีหาย
โต๊ะก็คือแบบนี้เลยป่ะครับ
ก็มันจะมีทั้งแบบใหญ่แบบเล็กเนี่ย กับที่พื้นโต๊ะนี่หมดที่ฝาโต๊ะ เป็นเลขรหัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเพราะฉะนั้นของเราหายมัน เหมือนเลขเซ็นอะ
พื้นที่กว้าง
2,000 ตารางเมตรค่ะทั้งหมด 2,000 ตารางเมตร เวลาจะเอาได้เวลาจะเอาอย่างเนี่ยต้องถ่ายรูปส่ง นะคะอย่าง station สองอันเนี่ยขาตั้งทองเหลืองสองชุดนะพัดลมระบายอากาศเลขหนึ่งตัวอ่ะ จะเอาอย่างต้องถ่ายรูปส่งอ่ะเวลาเจ้าของพื้นที่จะเข้าพื้นที่ต้องถ่ายรูป แล้วก็เขียนว่าเอาอย่างห้องแล้วก็ส่งรูปไปให้เขาดู
2020ผมจะเอาอันนี้ก่อนเลยไอ้ลักทรัพย์นี่ก่อนผมขอแค่ถูกคนผมยักก่อนเลย แล้วฟ้องแพ่งก็ต้องเรียก
การแต่น้องขอเปิดสองปีเลยได้ก่อนเขาก็ว่าเออครัวเขาเหลือเนาะ ไปกับไปอ่ะ
เอามาพอนี่แล้ว
ฝั่งเก็บของไปครับอันนี้ กลัวโดนสำรอบ
ค่ะ
นี่คือคนทางในแน่นอนครับ
เป็นกันแน่ แข่งตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นยังไงที่เราต้องมาเจอก็แบบเกาะขนาดนี้ แต่ว่านี่ของเรา
เอาไม้มาแปะมันเลย
เพราะวันนี้มีรถยกเหมือนกัน
ยึดเบงมันไว้อะ เศษไม้มีหรอ
โรเจ้ น้ำแข็งไม่ต้องแล้วครับเดี๋ยว
ถ้าสั่งเข้ามาทางใน ครับ โดนรื้อหมดเลยไง แต่ว่าเครื่องปริ้นอะเวลาพีจี เหลือแค่เจาะหน้าจอไว้เฮ้อะเพราะว่า มันหมูไปยังอย่าง <laughs> มันอย่างไปเลยเอกสารเฮาก็อยู่นี่หมดอ่ะ
ผมคิดว่าเออของเขามันเยอะขนาดนี้แบบคิดว่าใครจะมาเอาเนาะ
มืดขนาด
สภาพนี้เลยนะ
ตีสอง หน้าห้องอาการที่ตรงนั้น
มีอันเดียวครับพี่
ถอดแล้ว ว่าถ้าวันสองวันนี้ก็แบบขึ้นนั่งเหลือแล้ว
แม่
มันอยู่โซนนี่มันก็ต้องหู
แต่นั้นมันคุณอยู่พื้นที่ของคุณน่ะคุณต้องหูนะ
แม่คุณอยู่ในพื้นที่ของคุณแล้ว
พื้นที่มึง ต้องถ้าใครจะเข้ามามันต้องบอกขอแสดงบัตรหน่อยได้ไหมคะจะมาร้านไหนมันต้องมีเนี่ย
เออ แม่น
41 40กว่า
ไข่ห่อไว้ที่ไหนหรือว่าเขาห่อไว้
อันนี้กำลังกับอันตวาค่ะนี่เอาล้อ
นะ
อันนี้
อันเนี้ยไปขน
ล้อเนี่ยอยู่ในนั่นจะมีจานละ12ใบตั้งอยู่บนเนี้ย มันเข็นไปจนพ้นแล้วอ่ะนี่หายไปอันนะมี2อันหายไปอัน
ถึงจะพ้นมากำแล้ว
ถึงจะร้อน
หูไปนี่คือกาเตียน แต่ว่าที่ถ่ายไว้ที่เขาเอา แต่เนี่ยอยู่ต่างหากเขาเข้ามา ลากกาของเราไป ต่อ ผลตัวเขาเนี่ยพอแล้ว